สบายดี FC แฟนคลับครับวันนี้ผมอยู่ หิมน้ำครับพี่น้องครับอยู่ในน้ำเนาะ อยู่ล่องเรือกับบรรยากาศของ การล่องเรือครับตอนนี้อยู่ที่ ห้วยทับทันเนาะ ลำห้วยทับทันครับอยู่ที่ บริเวณที่เรียกว่าบ้านเกาะแก้วนะครับอำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้องครับ เป็นบรรยากาศของการตามหาอ้อมกอดธรรมชาติครับพี่น้อง สองฝากฟังของห้วยทับทันกับสิมีไม้น้ำที่ มีคุณค่าครับไม้ทุก ชนิดเนี่ยก็จะมีคุณลักษณะพิเศษของเขาแตกต่างกันไปโดยเฉพาะ ไม้มะดัน ที่นำไปใช้ปิ้งไก่หรือว่าย่างไก่ครับ พี่น้องครับ นี่ก็บรรยากาศ ตอนบ่ายๆกินข้าวแล้วกินข้าวจากชุมชน บ้านจารพัตบ้านไซเนาะจารพัตเสร็จแล้วก็เราก็มานี่แหละมาล่องเรือนะครับ ตอนนี้ เราจะลอดนะครับใต้อุโมงค์นะครับ เดี๋ยวมาเบิงเราเบิง โอ้เห็นงู เห็นงูพี่น้องเห็นงู
โอ้ยโชคดีแล้ว
โอ
วันนี้จะได้เจอเนื้อคู่
้ ยเบิ่งเลยเห็นงู โอ้ยเห็นงู โอ้ยเห็นงูพี่ยุ้ยเห็นงูเหรอ อ๋อเห็นไหมพี่ ยังดีนะเห็นในความจริงถ้าเห็นในความฝันนี่แปลว่าจะมีคู่ อันนี้เห็นความจริงครับ ไม่ครับความจริงเนี่ยก็จะได้ต้มครับ <laughs> ว้าวนัวหัวมวลครับพี่น้องครับผู้บ่าวผู้สาวผู้เฒ่าเด็กหน่อยขึ้นหอดจ้อยจ้อยบ่าวโตโตโสแยมจัดรายการนะครับช่วงบ่ายๆมือนี้พี่น้องผมบอกกับดีเจหลายคนแต่ว่าเพิ่นบอกกล้าว่าผมเว้าไปเบิดแล้วนะครับว่านัวหัวมวลเป็นภาษาอีสานครับพี่น้อง อันว่าเป็นภาษาอีสานครับ
ผมเป็นคนอีสานด้วยกัน
โอ้แต่ฟังบ่รู้เรื่องก็ยุ่นซื่อครับมันมา <laughs> โอ้ย นะครับเป็นภาษาอีสานนะครับมาจากท้องพ่อท้องแม่เพิ่นว่าจังซั่นครับ ซอยซอยคือดีเจปูเป้ว่าเนาะ ดีเจปูเป้ซอยเด้ <laughs> ซอยซอย สาวสำน้อยบ่ฮู้จักเป่าบุญจิ้น มันก็
ขนาดนั้นไม่รู้จัก
อีหลีบักก็พาไปล่องลิ้นเท่าละข้าน้อยสมควรตายวะนะ
เอิ้นว่าซอย
<laughs> นี่ก็ว่าซอยพี่น้องอันนี้ละครับซอย ซอยนี่เป็นการว่าภาษาคำเพอคำเพอหรือว่าคำที่สองแง่สามงามแล้วแต่หลายงามที่คนจะคิดนะครับก็ คำสอยนี่มีไว้เพื่อความเพลิดเพลินนะครับเป็นอีเดียมเป็นสำนวนนะครับของภาษาอีสานเนาะพี่น้องเนาะ กับบรรยากาศห้วยทับทันมื้อนี้พี่น้อง
เหมือนกับน้ำสักหน่อยแน่เป็นหยัง
น้ำเย็นบ้าย
ครับโอ้เย็นสบายดีครับ
อ๋อเย็นสบายอ๋อ
เย็นสบายดี
เย็นสบายดี โอ้อากาศก็เย็นดีครับเย็นจนหนาผม แดงเบิดเลยพี่น้อง เย็นจนน้ำห้อนไอ้ยะ น้ำเย็นน้อยหนึ่งเนาะ อันนี้เปิดดนตรีใส่ได้นี่ครับเพราะว่าไม่ต้องไป ตัดต่ออีกครับ
สุดยอด
ใส่ เนี่ยครับเปิดใส่เลยครับ ครับไม่ต้องไปตัดไปต่อครับ เปลืองทรัพยากรเนาะถ้าตัดต่อ เนยบ่ได้ขี้ข้านหรอกเลย นี่ครับเบิ่งข้างหน้าครับนี่ครับ ข้างหน้าสวยสวยครับ นั่งแบบกับมิตรภูมิงามๆพี่น้องมาโถ สุดยอดสุดยอด สุดยอดอีหลีดิ
ตำบลเกาะแก้วอำเภอ
ผ่านมาอีกแล้วผ่านมาอีกแล้วต้นคริสต์มาสพี่น้อง สมัยแต่ก่อนนี่สงสัยซันตาคลอสเพิ่นมาอยู่แถวนี้เนาะ ว้าต้นคริสต์มาส ต้นคริสต์มาสที่กลางห้วยทับทันเนาะป่าเนาะ เนี่ยมันสุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ยอยากชวนมาเบิงอยากชวนมาเที่ยว บ่มาเที่ยวไม่เหี่ยวก็ยังดีพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> บ่มาเที่ยวจอดรถเหี่ยวก็ยังดีอย่างน้อยก็เข้าเซเว่นสร้างรายได้ให้กับพื้นที่แม่นบ่นั่นล่ะครับ
เซเว่นบ่ได้พื้นที่แล้วเด้แต่
นี่ บ่ได้ตั้งใจมาเที่ยวกับมาเหี่ยวก็ยังดีนี่แหละครับพี่น้อง นี่แหละก็คืออ้อมกอดธรรมชาติที่จังหวัด สุรินทร์ศรีสะเกษของเราเนี่ย ยังคงมีให้นักท่องเที่ยวได้มาเยี่ยมมายามมาถามข่าวนะครับ กับความงดงามของห้วยทับทันแห่งนี้ครับ หล่อเลี้ยงสรรพชีวิตหล่อเลี้ยงชีวิต หลายหมื่นหลายแสนคนครับกับสายน้ำสายชีวิตแห่งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวห้วยทับทันนะครับชาว ศรีสะเกษชาวสุรินทร์นะครับ ป๋าครับปกตินี่เพิ่นใส่ม่องตอนไหนครับ ใส่มองช่วงเช้าหรือช่วงเย็น
บางทีเขาก็ใส่ไว้เลย
อ๋อบางทีก็ใส่ไปเลยเนาะ
วันนี้บอกว่าล่องเรือเขาก็เอาออก
อ๋อ ล่องไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ล่องไป เรื่อยๆ
ขวาเด้อชิดขวาหน่อยโชเฟอร์ อากาศเย็นหน่อย ขวาในร่ม โอ้อันนี้โรงสูบน้ำ โรงสูบน้ำ
โอ้
ฟัง
เปลืองไฟแช็กบ่ครับอยู่นี่ เปลืองไฟแช็กบ่ บ่เปลืองเนาะเพราะว่าลงสูบน้ำนะสูบยา <laughs> จุดไฟแช็กนะ <laughs> โอ้ย โอ้ยนะ เนี่ยครับการเดินทางท่องเที่ยววิถีทางน้ำเนี่ยไม่ต้องติดไฟแดงนะครับไม่ต้องติดไฟเขียวนะครับไม่ต้องมี air pollution ครับ
พายไม่พาย
ล่องเรือเป็น 10เที่ยวแล้วเพิ่งเห็นงูมื้อนี้แหละครับ
เอามือราน้ำ
<laughs>
งูมาให้เราข้างนอก
เชื่อหมดสมา
เออ
<laughs>
ลองวินิจฉัยดูดิ
นี่ต้นตะเคียน
โอ้นี่นะครับต้นตะเคียนครับพี่น้องครับ
เริ่มขึ้นออกดอกแล้ว
นี่แหละอันนี้เป็นขาล่องกลับนะครับขามาเราก็ไลฟ์สดทาง Facebook นะครับขากลับก็ขออนุญาตบันทึกแห้งๆไว้ ให้ FC ได้ติดตามที่ช่อง YouTube โตโต้สนแย้มนะครับ ขอความกรุณาปรากฏขามโฆษณาเด้อ เป็นการได้บุญเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ไม่ได้เปิดบัญชีรับบริจาคเด้อ แต่ว่าไม่กดข้ามโฆษณาในช่องผมก็ถือว่าได้บุญแล้วนะครับ
แค่3 วิแต่ต่อชีวิต ไม่ได้3 วัน
ครับพี่น้องครับเวลาล่วงเลยเข้ามาเกือบ8 นาทีแล้วนะครับ บ่อยากพัดภาคเว้นเว้นดังจองจำไก่บ่จะไก่ใส่ค่าเวลาผันมาเว้นบ่จะไก่ไปแล้วเวลาผันมาไรบ่จะไก่พี่น้องเวลานั้นผันดวนมากครับ ใกล้8 นาทีแหละครับโฆษณาเกือบเต็มแล้ว นี่นะครับ เป่านัวหัวมวนครับผู้บ่าวผู้สาวผู้เฒ่าเด็กน้อยคือทอดจ้อยจ้อยนี่แหละครับพี่น้องเกาะแก้วครับ ห้วยทับทันนะครับ แต่ว่าอยู่ในอำเภออะไรนะครับสำโรงทาบ
สำโรงเตียบ
สำโรงทาบสำโรงเตรียมบ่ครับ
ภาษาเขมรสำโรงเตียบ
อ๋อสำโรงเตรียบ
เพราะว่าเป็นสำโรงทาบ
สำโรงเตียบ
แปลว่าอะไรครับ
มันจะเป็นต้นสำโรง
ต้นสำโรงมัน
อ๋อต้นสำโรง
แต่ไม่สูง
เตี้ย
มันเตี้ยไงจะเป็นสำโรงเตียบ
นิ้วครับ
อ๋อ
คนตัดหมดแล้ว ถ้าจากผู้ขันถ้าบอกสำโรงทาบไม่รู้เรื่องแต่ว่า ผมไปผู้ขันบอกว่าผมมาจากกอบเตือนโอ้กอบเตือน
กรอบเกล
กอบเตือน
กอบเกล
กอบเตือน
กอบเกล โอ้ภาษานี่
ภาษา
phonetic คักๆเลยกอบเกลเกลเกล
อยู่ไหนกอบเตือนโอ้กอบเตือนก็รู้
อ๋อสุดยอดพี่น้อง
ถ้าบอกว่าสำโรงทาบ
นี่แหละครับวันนี้ก็ ล่องเรือมากับพี่ๆสื่อมวลชนนะครับรวมถึง พี่ๆจากทางหมู่บ้านจัดสรรอะไรนะครับ
รัตนทรัพย์
รัตนทรัพย์นะครับหมู่บ้านรัตนทรัพย์ มีแต่ภูงามๆครับ สวยๆนะครับมีทรัพย์เป็นรูปมีรูปเป็นทรัพย์ทุกท่านทุกคนกันเลยทีเดียวเนาะพี่น้องเนาะ
ของชลประทานไปค่ะแต่ว่า
ริมคลองชลประทานเนอะเอ่ยเนาะ ติดต่อพี่ยุ้ยได้เลยนะครับ สายลมเบาๆนะครับใน Facebook สายลมเบาๆ
ตอนนี้โปรโมชั่นเพียบ ซื้อบ้านแถมที่ดินซื้อที่ดินแถมบ้านทรายสวยทรายสวย
อุ้ยครับสวยมากครับบรรยากาศแบบ อยากล่องนานๆมาแบบคลาสสิกคลาสสิกก็ได้นะครับ ต้นอะไรนี่ครับที่ใบมันแดงๆเนี่ยครับ
ออกชมพูชมพู
ฮะ
ชมพู นึกว่าแดงชมพู
บอก
ออกสีชมพูเลย
โอ้ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกับ เรื่องราวการท่องเที่ยวคิดถึงอ้อมกอดธรรมชาตินะครับที่ ห้วยทับทันนะครับวันนี้
ต้นตะเคียน
ต้นตะเคียนที่มันดอกๆใช่ไหมครับอ๋อ คนละบ้านคนละต้นกับที่บ้านลุงพลเนาะ
ต้นกระหาด
<laughs> คนละบ้านเนาะ
เหรอคะ ไม่เคยไปอยากมีโอกาส
ไปไหมครับ
กกอกนะคะอยากไปมากเลย
อยากไปเนาะพี่ยุ้ยอยากไปเนี่ย
อยากไปค่ะ
กกอกกกอก ต้องไปกับขวาวศินรินทร์ <laughs> เป็นคนกกอกไปแล้ว อ๋อ เนี่ยก็ล่องกลับนะครับใช้เวลาก็ประมาณตอนนี้ล่วงเลยประมาณ11นาทีแล้วนะครับสำหรับ ระยะเวลาการเดินทางกลับนะครับขาไปก็ประมาณสัก10กว่านาที ขาล่องกลับก็ประมาณสัก10กว่านาทีครับคุณผู้ชม การเดินทางค้นหาแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆการเดินทางค้นหาสิ่งใหม่ๆนะครับเพื่อที่จะนำมา บอกกล่าวเล่าต่อให้กับ ทุกท่านได้ เดินทางมาสัมผัสนะครับ กับบรรยากาศดีๆที่นี่ห้วยทับทัน นะครับจังหวัดสุรินทร์ สำโรงทาบนะครับเขตรอยต่ออำเภอ ห้วยทับทันนะครับจังหวัด ศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชม วันนี้น้องแอนนามาด้วยนะครับแอนนาพาเลาะนะครับพาเลาะ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อขอให้มีอยู่ดีมีแห้งหลายๆ คิดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อสวัสดีครับ